สวัสดีค่ะทุกคนได้เวลามาอัปเดต skincare กันอีกแล้วนะคะเรื่อง skincare เนี่ยไอตาจะแบบนานๆมาที2เดือนครั้งทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องทดลองใช้ ถึงมั่นใจว่ามันดีจริงมันได้ผลจริงไอตาถึงจะเอามาบอกต่อกันสำหรับเดือนนี้ของเดือนพฤษภาคมดังนี้เลยจ้ะก่อนอื่นในหมวดล้างหน้าเนี่ย makeup ตาแล้วก็ปากไอตาใช้เป็นตัวนี้ของ mizumi นะคะซึ่งใช้มาหลายขวดมากแล้วแล้วดีมากชอบมากเช็ดได้สะอาดเกลี้ยงลิป matte หลุดกาวติดขนตาปลอมเขาจะเหนียวมากแน่นมากตัวนี้เอาอยู่แล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วยค่ะเช็ดออกได้สะอาดชอบมากๆเลยบางทีชอบมีโปรตามวัตสันตาม EVEANDBOY ต้องลองดูบางช่วงเนอะของ mizumi เขามีเป็นตัวสำหรับเช็ดหน้าด้วยตัวที่เอาไว้เช็ดหน้า cleansing เช็ดหน้าเนี่ยก็มีนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองเอาไว้ถ้าเกิดลองแล้วดีเดี๋ยวไอตามมาบอกต่อแต่ตัวนี้ลองแล้วหลายขวดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะมันชอบจริงต่อไปสำหรับเช็ดหน้าเนี่ยช่วงนี้ตาใช้เป็น ucerine ตัวนี้นะคะคือตัวนี้ใช้มานานมากแล้วใช้มาแบบตั้งแต่สมัยเรียนตอนที่มีปัญหาสิวก็ใช้ตัวนี้อยู่เนืองๆนะคะหลังมาก็อาจจะไม่ได้ใช้ตลอดแต่ก็คือเป็น cleansing น้ำที่มีติดบ้านอยู่ตลอดเพราะว่ารู้สึกว่าเขาอ่อนโยนแล้วก็สามารถช่วยได้ในช่วงที่เวลาเราผิวแพ้หรือว่าผิวเป็นสิวก็ตัวนี้ก็ใช้แล้วไม่ระคายเคืองไม่อักเสบแล้วก็สามารถเช็ดผิวเช็ด เครื่องสำอางออกได้สะอาดดีนึกอะไรไม่ออกหรือว่าใช้อันอื่นหมดก็ใช้ตัวนี้อยู่ตลอดนะคะราคาอาจจะ ปังเสียหน่อย <laughs> แต่คือมันใช้ดีจริงๆเคยเป็นสิวเยอะก็มาหายก็มาดีขึ้นเพราะตัว Eucerin เซตสีเขียวนี่แหละผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ดีพอล้างเครื่องสำอางออกหมดนะคะแต่จะล้างหน้าด้วยสบู่ตัวนี้ค่ะอาจจะดูเป็นก้อนคลอแคแหละสักหน่อยเพราะว่าไอตาก็ใช้เสียจนมุมเขาหายไปแล้ว <laughs> ตัวนี้นะคะ Laora Anti-Acne Soap นะคะเขาจะเป็นสบู่ก้อนแบบนี้แหละกลิ่นหอมๆไอตาชอบกลิ่นหอมเขามากแต่คือมันจะไม่ได้ดูแบบว่าหอมฟุ้งแบบหอมจ๋าแต่จะเป็นเหมือนกลิ่นดอกไม้หอมๆละมุนแบบพืชพันธุ์นานาชาติอะไรอย่างเงี้ยพอดมแล้วรู้สึกแบบ ละมุนซึ่งตัวนี้สามารถล้างหน้าได้สะอาดมากๆเลยนะคะเขาเป็นสูตรสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวเนาะหน้าตากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องผิวเป็นสิวผิวมันโดยเฉพาะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถต่อต้านแบคทีเรียแล้วก็พวกลดการอักเสบของสิวนะคะถ้าบางช่วงที่แบบเป็นสิวเยอะอย่างไอตาเป็นคนแต่งหน้าบ่อยเราแบบถ่ายวิดีโอเยอะไอตาออกวิดีโอแบบวันเว้นวันบางช่วงก็แบบวันติดติดกันเลยก็เลยแบบแต่งหน้าทุกวันเลยแล้วก็เลยต้องล้างเครื่องสำอางล้างหน้าให้สะอาดมากๆนะคะไม่งั้นมันจะมีพวกสิ่งสกปรกแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้เกิดเป็นสิวอักเสบซึ่งสบู่ตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดจากขมิ้นเนาะเห็นเหลืองๆแบบนี้รู้เลยซึ่งช่วยต่อต้านแบคทีเรียไม่ทำให้เกิดเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่กระตุ้นให้มันแย่หนักเขาจะไม่ไประคายเคืองสิวที่เรามีนะคะพอตัวนี้ล้างเสร็จแล้วอะค่ะอาจารย์รู้สึกว่าหน้าดูกระจ่างใสแล้วก็หน้านุ่มดีปกติจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้สบู่ก้อนนะคะเคยลองบ้างแต่ก็คือแบรนด์ที่เคยลองอะไรเงี้ยพอล้างแล้วรู้สึกว่าผิวแห้งแต่ตัวเนี้ยพอล้างแล้วรู้สึกว่าผิวไม่แห้งผิวแบบนุ่มชุ่มชื่นดีนะคะคือล้างได้สะอาดแต่ไม่แห้งตึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เขามีดีนะชอบชอบชอบอันนี้คือตาเพิ่งล้างหน้าเสร็จมาหน้าสดๆให้ดูกันเลยนะคะตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะรวมทั้งผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวเนี่ยอ่อนโยนมากๆเลยเสร็จแล้วตาก็จะลงเป็นเซรั่มนะคะก็คือเป็น Laora Active C Serum นะคะคนเนี่ยชอบถามมากเลยว่าแบบมี skincare หลายอันเลยไม่รู้ว่าอันไหนต้องทาก่อนทาหลังก็คือถ้าอันไหนที่มันเป็นเนื้อเซรั่มเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำๆแบบนี้นะคะเนี่ยให้ลงก่อนเพราะว่าเขาจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วแล้วก็บางเบาตัวนี้ก็เช่นกันนะคะเขาจะเป็นเนื้อน้ำๆเนี่ยเดี๋ยวตาจะบีบเนื้อเซรั่มให้ดูนะคะตัวนี้เนี่ยจะ ไม่มีกลิ่นไม่มีสีแบบนี้เลยใสๆแบบนี้เลยจ้ะซึมซาบไว ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนเป็นน้ำอ่ะเป็นสารสกัดแบบเนื้อเซรั่มแบบน้ำๆเหลวๆอย่างนี้เลยจ้ะไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวจะแพ้น้ำหอมหรืออะไรคือตัวนี้อ่อนโยนมากๆไอตาชอบพวกอุปกรณ์หัว dropper มากเพราะไอตาชอบแบบบีบแล้วก็ drop ลงบนหน้าอย่างเงี้ยปกติไอตาใช้แค่2หยดก็จะทาให้ทั่วหน้าพวกอะไรก็ตามที่เป็นเซรั่มแบบนี้นะคะเขาจะซึมซาบ เข้าสู่ผิวได้รวดเร็วแล้วก็บางเบาไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะทาเป็นอันดับแรกของ skincare เขาจะเป็น วิตามินซีสกัดบริสุทธิ์ซึ่งเขาช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะคือไอตาเนี่ยเป็นคนไม่ได้ขาวไอตาแบบชอบผิวแทนแต่เราก็จะพยายามบำรุงให้ผิวดูกระจ่างใสด้วยเพราะว่าเราอยากได้แบบแทนที่ดู glow glow ใช่ไหมคงไม่มีใครอยากได้ผิวแทนที่ดูแบบไม่คล้ำเกรียมคือถึงแม้ว่าเราจะดำ <laughs> แต่เราก็ต้องดำอย่างกระจ่างใส <laughs> สิ่งที่ตาชอบมากสำหรับตัวนี้คือเขาช่วยเรื่องพวกจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะที่ใครเป็นสิวและเป็นจุดด่างดำจากสิวว่าจุดดำจุดแดงอะ สิวหายปุ๊บต้องรีบทาเลยนะเพราะว่าตัววิตามินซีเนี่ยจะเข้าไปทำให้จุดด่างดำมันจางลงแล้วยิ่งถ้าเราเพิ่งเป็นสิวเพิ่งหายปุ๊บแล้วทาบอกเลยว่าไม่กี่อาทิตย์มันจางลงไปมากตัวนี้เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะพอใช้แล้วตารู้สึกว่าผิวหน้าดูฟูขึ้นเต่งตึงมากขึ้นรูขุมขนมันก็เลยดูกระชับขึ้นดูเล็กลงหน้าดูแบบเนียนละเอียดมากขึ้นตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะคนที่ผิวมันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยบางเบาซึมซาบไวไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะผิวผสมอะไรเงี้ยคือไม่ต้องห่วงว่าจะทำให้เกิดสิวไหมตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยอ่อนโยนมากๆค่ะแบรนด์นี้ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปดูในเพจเขานะคะแล้วก็ในช่วงกลางวันนะคะตาจะต่อด้วยครีมกันแดดนะคะตัวนี้ซึ่งแบรนด์ก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเอเวียงอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก็โง่แต่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกเหมือนเขาส่งมาให้เมื่อนานมาแล้วและแต่ก็ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าดี SPF ก็สูงด้วยนะคะ50เนี่ยเจอคำถามเยอะมากว่าพี่ตาหนูอยากทำผิวแทนบ้างจำเป็นต้องทากันแดดไหมจำเป็นค่ะคุณน้องคือไม่ว่าจะผิวขาวหรือผิวคล้ำผิว สีไหนก็ต้องทากันแดดเพราะว่าทำผิวแทนกับมะเร็งผิวหนังเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคะ <laughs> คือทำผิวแทนคือโดนแดดให้ขับให้ผิวเราเข้มขึ้นในระดับที่โอเคแต่ถ้าแดดมันเผาเปรี้ยงจนเกินไปแล้วเข้าสู่ผิวหนังแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงโดนแดด burn แม้กระทั่งเป็นมะเร็งผิวหนังซึ่งมันไม่ดีมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงไหมคะ <laughs> ถึงแม้ว่าไม่ว่าจะผิวขาวหรือผิวเข้มนะคะต้องทากันแดดสำคัญมากเลยหรือว่าแม้กระทั่งในวันที่เราจะทา tanning lotion แล้วก็ออกไปอาบแดดเราก็ต้องทากันแดดทับต่อไปด้วยนะคะเนื้อเขาจะ บางเบาประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้เหลวมากแต่ก็ไม่ได้แบบหนามากอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พอทาแล้วรู้สึกว่าเขาก็ซึมซาบเร็วประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบบางเบาแล้วก็เร็วสุดอะไรสุดก็คือไม่ได้ทำให้เหนียวเหนอะหนะ ก่อนแต่งหน้าด้วยก็เหมือนแบบ อยู่ในหมวดกลางๆนะพอทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนาะไม่ถึง1 นาทีก็จะซึมหายหมดแล้วนะคะป้องกันแดดได้ดีเลยโดยเฉพาะไอตาไปทะเลมาแล้วก็ลองใช้ตัวนี้ทาลงบนหน้าตัวนี้พอทาแล้วรู้สึกว่าไอตาไม่โดนแดด burn ไม่มีการแบบแสบคันแล้วผิวก็โอเคอะส่วนในช่วงกลางคืนนะคะไอตาจะทาเป็นตัวนี้ต่อคือ Physiogel นะคะ Daily Defense ตัวนี้จะเป็น Night Cream สำหรับทาก่อนนอนนะคะจะไม่ได้ทาให้ดูเพราะว่าอันนี้มันตอนกลางวันไอตาเพิ่งทากันแดดไปแต่ว่าจะบีบให้ดูนะคะเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยจะเข้มข้นเสียหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะคือก็ใช้เวลาในการซึมเข้าสู่ผิวประมาณนึงไม่ได้ถึงขั้นว่านานตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งครีมกลางวันและครีมกลางคืนด้วยแต่ว่าไอตาชอบตัวนี้มากๆเพราะว่าพอไอตาทาลงไปตอนกลางคืนไอตารู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วผิวไอตาดูชุ่มชื่นดูเต็มอิ่มเวลาเรานอนดึกเนี่ยหน้าผิวเราจะแห้งใช่ไหมคะแล้วหน้าเราจะโทรมตัวนี้รู้สึกว่าทำให้ผิวชุ่มชื่นดีและอย่างคือเขาช่วยเข้าไปทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะเนี่ยไอตาเนี่ยเป็นคนแบบลองเครื่องสำอางเยอะมากลอง skincare เยอะมากบอกเลยก่อนที่จะทำวิดีโอให้ทุกคนดูเนี่ยไอตาลองมาหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs> คือไม่ว่าจะลองแล้วดีลองแล้วเลวก็เหอะซึ่งตัวนี้เขาจะทำให้โครงสร้างผิวเราแข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่ายไม่แบบไม่เจ็บออดๆแอดๆอะรู้สึกว่าใช้ตัวนี้ก็เหมือนแบบเป็นการปรับโครงสร้างผิวให้แข็งแรงมากขึ้นเวลาไปลองอะไรอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันจะดีหรือไม่ดีมันก็จะไม่แบบแพ้เห่อไม่แพ้ผื่นคันอะไรเงี้ยเนาะ ทั้งหมดนี้แหละค่ะก็เป็น skincare ที่ตาใช้ช่วงนี้เนาะทั้งเป็นช่วงกลางวันและช่วงคืนด้วยอาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะแยะหลาย step เท่าคนอื่นนะก็เลย ลดขั้นตอนการบำรุงให้แบบดีที่สุดและน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วตาก็เป็นคนผิวมันด้วยก็เลยไม่อยากจะทาอะไรเยอะแยะก็เลยเลือกเป็นตัวที่แบบได้ผลจริงๆมีแค่นี้แหละค่ะเอาจริงๆคือขั้นตอนไม่เยอะสำหรับผิวไอตาเนาะเน้นตัวที่แบบได้ผลดีสำหรับรายละเอียดทั้งหมดไอตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะกดดูกันได้เลยเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย